โอเคทุกคน วันนี้เราจะมาสอนเล่น snipe อีกแล้วใน Call of Duty อี พี ที่แล้วเรายังไม่จบ อี พี ที่แล้วเรายังไม่จบ อี พี ที่แล้วเรายังไม่จบ อี พี นี้เรามาใหม่ เย็ดขี้ตัวตึงทางนั้นเลยเย็ดขี้ตัวตึงทางนั้นเลยไอ้พวกนี้ตัวตึงทางนั้นเลย มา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 ดิลองหนึ่งโอ้โหไม่ไม่ตายระเบิดเลยเลยมาถึงก็เล่นระเบิดเลยเลยลองหนึ่งไปหลังไอ้เหี้ยข้างหลังกูไม่เห็นข้างหลังไปตัวหลังกันโอ้เหี้ยไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูเวอร์อะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ยมันมีบังเกอร์ดูแม่งเล่นดิโคตรระทุนเลยโอ้โหดูแม่งเล่นดิตะถุนหมาที่ผ่านเลยมึงไม่มีบังเกอร์มึงก็แค่ไก่ตัวหนึ่งมึงรู้ไว้มึงไม่มีบังเกอร์มึงก็แค่ไก่ตัวหนึ่งเท่านั้นแหละอุ้ยเหี้ยไม่โดนแม่งโผล่ไหนไม่โผล่เลยวะไม่โผล่ให้กูหน่อยอะไอ้เหี้ยนี่เล่นทีเผลอแม่งแฟวอ่ะเป็นเอออะไรเนี่ยคุณเป็นเอออะไรครับเชี่ยสุนหมดโอ้ยยีไม่ตายมีย้อยแม่งไม่ยอมตายด้วยโอ้ยบังเกอร์ <laughs> กูเลยอย่างชอบเลยบังเกอร์เนี่ย ร่วงหนึ่ง กูไม่เล่นกับมึงแล้ว กูไปแล้ว โอ้ย มาดิ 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 มา มาดิมา เว้ยกูยังไม่ได้ใช้ปืนเลย ไอ้เหี้ยนี่ มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน ไม่ตาย สวย ตายหนึ่ง ตายสอง ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ กูไม่เล่นจ้าหุ่นยนต์อะ กูจุก จุก จุกหลบ จุก จุกแป๊บ จุกแป๊บ จุก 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 จุกมาสเตอร์ จุกมาสเตอร์ ตายปะ จุก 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 เชี่ย กูปลาเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ตุ่นหมด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จุก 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 นี่ไง ล่วง จุก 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 หลบ จุก หลบ จุก หลบ เชี่ยมัน โอ้โห ไอ้เหี้ยมันกูแพ้ ไอ้เหี้ยกูแพ้ อะไรกันครับเนี่ย กูแพ้ได้ไง เอาใหม่ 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 อีกตา อีกตา โอเค มาทุกคน กูชอบด่านนี้มาก บอกเลย เย็ดขี้ ตึงด้วย ตึงด้วย ตานี้ตึงด้วย ไง เดอะโกสที่รออยู่คนเดียวครับ เหมือนพวกมึงโหดเนาะ เหี้ยไม่ได้โหดเหี้ยอะไรหรอก มา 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 ตัวตึง ตัวตึงครับ ใส่เลย วิ่งใส่เลย นี่ไง มาถึงกันล่วงเลย นี่ไงล่วงสอง อย่ามาหือลือกับพี่ก็เจมี่ ไหนวะ นี่ไงร่วงหนึ่ง
Enemy contact.
เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยอย่ามาบังดิโอ
Contact with enemy.
อย่ามาบังดิวะ เฮ้ยไม่โดน
Enemy down. Target's in sight.
วิ่งเหล่าแป๊บ แม่งไปไหนกันหมดวะ
Enemy in sight.
นี่กลางกระบาล
Tango down.
ล่วงวะ
Enemy contact.
นี่ไงล่วงสอง นี่ไง ล่วงสาม นี่ไม่โดนเฮ้ย
Contact with enemy.
นี่ไงล่วงสี่ อืม เชื่อมันไม่ยอมตาย เฮ้ยสุนจะหมดแล้ว โอ้สุนหมดเย็ดเมียมึง เล่นนี่ดีกว่า ไล่ โอ้ ตายสองตายสอง ตายสองตายสอง ตายสองตายสอง
Enemy contact.
เฮ้ยขอช็อตสุดท้ายหล่อเท่ ขอช็อตสุดท้ายหล่อเท่ ตายสอง ตายสาม ตายสี่ แอคหน่อยละกัน เป็นไง หมดตี้อะครับน้องๆนี่ดูช็อตนี้นี่เผานี่ quick scope ออกมา มึงล่วงครับเออแบบหล่อเท่อะครับ อยู่แล้วครับน้องๆโอ้โหแบบหล่อเท่อะครับเออ หล่อเท่จัดอะ นะ แรงขึ้นด้วย หล่อเท่เลยช็อตเมื่อกี้โอ้โหสิบแปดคิว ชิวๆไป โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะไปแล้วบ๊ายบาย